บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว พระรัตนตรัยเป็นสรณะอันเกษม เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีอานุภาพ ไม่มีประมาณ เกินกว่าที่ผู้มีรู้ มีญาณจะคำนวณนับได้ ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย จะเกิดความซาบซึ้งในพระคุณ อันไม่มีประมาณนั้น เมื่อยามมีทุกข์ ท่านก็จะช่วยขจัดปัดเป่าให้หมดทุกข์ได้ มีสุขแล้ว ก็ทำให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตของเราก็จะได้รับการคุ้มครองจากพระรัตนตรัย ดังนั้น ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจึงยึดเอาพระรัตนตรัย เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุดในชีวิต การเจริญสมาธิภาวนา ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เป็นทางลัดที่สุด ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีถ้อยคำที่เปรตตนหนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ในเปตวัตถุว่า ดิฉันไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงของคนตาย ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ดิฉันเป็นผู้ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆบันเทิงอยู่ เพราะทานของท่านพระสารีบุตร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันมาครั้งนี้น่ะ เพื่อจะไหว้ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นนักปราชญ์ ความเป็นมาของถ้อยคำที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นมาข้างต้นนี้น่ะ ก็เนื่องมาจาก เปรตตนหนึ่ง ที่รู้สึกสำนึกในมหากรุณา ของพระสารีบุตรเถระ ที่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระ อนุรุทธะ และพระมหากัปปินะ ได้พักอาศัยอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ ในสมัยนั้น มีพราหมณ์ท่านหนึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีโภคทรัพย์สมบัติมาก และรักบริจาคทาน แก่สมณพราหมณ์และคนทั้งหลาย เมื่อจะให้ก็ให้ด้วยความเคารพในทาน ไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง ปฏิบัติอย่างเหมาะสมแก่ผู้คนที่เดินทางมาถึงท่าน พราหมณ์ได้ถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ ด้วยความเคารพ เลื่อมใสดีๆมาโดยตลอด เมื่อจะไปทำธุระที่อื่น ก็ฝากฝังภรรยา ให้ช่วยจัดแจงภัตตาหารหวานข้าวแทน ส่วนภรรยาน่ะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทำเป็นรับคำของสามี แต่พอสามีจากไป ก็ไม่ยอมให้ทานแก่ภิกษุสงฆ์ ดังที่เคย ทำให้พระท่านมารอเก้อ เมื่อคนเดินทางไกลเข้าไป เพื่อขอพักอาศัย ก็ได้รับการปฏิเสธ เมื่อยาจกวณิพก เดินทางมาเอาข้าวและน้ำ นางก็บริพาท ด่าว่าคนเหล่านั้น ว่าพวกท่านจงกินคูด ดื่มมูด ดื่มโลหิต กินสมองของมารดาท่านเถิด ท่านจะมาหากินอะไรที่บ้านของเรา ว่าแล้วก็ขับไล่ไสส่งคนเหล่านั้นออกจากบ้าน นางทำอยู่อย่างนั้นเป็นประจำ เพราะสามีไปค้าขายต่างแดนหลายเดือน สามีก็ไม่รู้ว่า ภรรยาได้เลิกให้ทาน ซึ่งเป็นประเพณีของวงตระกูล ที่ได้ประพฤติ ปฏิบัติกันมายาวนาน ต่อมานางเกิดป่วย เป็นโรคลมในท้อง ไม่สามารถหาหมอมารักษาได้ทัน ทำให้สิ้นใจ เมื่อทำกาละแล้ว กรรมบีบคั้น ให้นางไปบังเกิดในกำเนิดเปรต เสวยทุกข์อันเหมาะสมแก่กรรมของนาง นางพยายามหาทางที่จะหลุดพ้น จากทุกข์ในอบายภูมิ จึงหวนระลึกถึงความสัมพันธ์ ที่เคยเกิด เป็นมารดาของพระสารีบุตร ในชาติปางก่อน มีความประสงค์ จะไปขอความช่วยเหลือจากพระเถระ ในขณะเดินทางไปถึงประตูวิหาร อารักขเทวดา ที่สิงสถิตอยู่ที่ประตู ก็ห้ามเอาไว้ ไม่ยอมให้นางเข้าไป นางเปรตได้อ้อนวอนอารักขเทวาว่า นางเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตร ในชาติที่ห้าแต่ปัจจุบันชาตินี้ ขอให้นางได้เข้าไปพบพระเถระด้วยเถิด เทวดาได้ฟังดังนั้น จึงอนุญาตให้นางเข้าไปได้ ครั้นเปรตเข้าไปภายในวิหารแล้ว ได้ยืนอยู่บริเวณที่จงกรม และปรากฏกาย อันน่าเวทนาแก่พระเถระ พระเถระพอเห็นเปรตตนนั้น ก็บังเกิดความกรุณาขึ้นมาในใจ ปรารถนาอยากช่วยนางให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทรมาน ได้ไต่ถามนางว่า ท่านเป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างไม่น่าดู สู้ผอม เนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านเป็นใครน่ะ มายืนอยู่ในที่นี้ทำไม เปรตเมื่อถูกพระเถระถาม ก็ได้ลำดับเหตุการณ์ให้ท่านทราบ ฟังว่า เมื่อ5 ชาติที่แล้วเนี่ย เคยเป็นมารดาของพระสารีบุตร ภพชาตินี้เนี่ย ได้เข้าถึงเปรตวิสัย มากไปด้วยความหิว และความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำก็กินน้ำลายน้ำมูกเสมหะ ที่เขาถ่มทิ้ง และกินมันเหลวของซากศพ ซึ่งกำลังถูกเผาที่เชิงตะกอน กินเลือดของพวกหญิงที่คลอดบุตร และเลือดสดๆของพวกบุรุษ ที่ถูกตัดมือตัดเท้า นางเปรตรำพึงต่อไปว่า ในอัตภาพของเปรตนี้น่ะ ต้องกินเนื้อ เอ็น และข้อมือข้อเท้า ของคนที่ตายแล้ว กินหนองและเลือดของปศุสัตว์และของมนุษย์ ไม่มีที่พักอาศัย ร่อนเล่ไปได้รับความยากลำบาก ยิ่งกว่าคนพเนจรในมนุษยโลกนี้เสียอีก และยังต้องนอนบนเตียงของคนตายที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า จึงอ้อนวอนพระสารีบุตรว่า ฉะไหนหนอ แม่จึงจะพ้นจาก อัตภาพของเปรตนี้ได้ ขอให้ท่านได้ถวายทาน แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แม่บ้างเถิด พระสารีบุตรเถระ ได้สดับดังนั้นแล้ว ในวันรุ่งขึ้น จึงเล่าเรื่องให้พระเถระทั้งสามรูปทราบ จากนั้นก็ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ได้ไปถึงพระราชนิเวศ ของพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาเห็นพระเถระมาพร้อมกันอย่างนั้น ก็ตรัสถามถึงสาเหตุของการมา พระเถระ ก็ได้ทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ทรงทราบ พระราชาเห็นความตั้งใจดี ของพระเถระ ที่อยากจะช่วยโยมมารดา ก็มีจิตศรัทธา รับสั่งให้เรียกอำมาตย์ ผู้สำเร็จราชการมาเข้าเฝ้า ทรงพระบัญชาให้สร้าง กุฏิสี่หลัง เมื่อกุฏิสร้างเสร็จแล้ว พระองค์ก็ให้ตระเตรียม พลีกรรมทั้งหมด ตั้งแต่ จัดแจงข้าวน้ำและผ้าไตรจีวรเป็นต้น พร้อมทั้งเครื่องบริขารทุกอย่าง ที่สมควรแก่ภิกษุสงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นประธาน และมอบถวายสิ่งของเหล่านั้นแด่พระสารีบุตร พระเถระ เมื่อได้รับถวายกุฏิที่พักสงฆ์ พร้อมด้วยไทยธรรมจากพระราชาทุกอย่างแล้ว ก็ได้ถวายสิ่งของทั้งหมด แด่ภิกษุสงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และก็ได้อุทิศแก่เปรตผู้เป็นมารดา ฝ่ายเปรตมารดาเมื่อได้อนุโมทนาส่วนกุศลแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งที่น่าปรารถนาทุกอย่าง ในคืนวันต่อมาก็ได้เข้ามาไหว้ พระมหาโมคคัลลานเถระ พระเถระสอบถามเปรต ซึ่งบัดนี้น่ะ กลายไปเป็นเทพธิดาไปแล้วว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีวรรณะงดงามยิ่งนัก ส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้น่ะเพราะกรรมอะไร อิตผล ย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้น่ะ เพราะกรรมอะไร และโภคะทุกอย่าง อันเป็นที่พอใจน่ะ บังเกิดขึ้นกับท่าน เพราะกรรมอะไร ดูก่อนเทพธิดา เมื่อท่านเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสว เพราะบุญกรรมอะไร เทพธิดาก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้พระเถระฟังว่า เคยเป็นเปรตผู้หิวโหยมาก่อน แต่ตอนนี้เป็นผู้มีความสุขความบันเทิงในโลกสวรรค์ เพราะการให้ทานของท่านพระสารีบุตร และที่มาครั้งนี้เนี่ย ก็เพื่อจะไหว้พระสารีบุตร ผู้เป็นนักปราชญ์ ผู้มีความกรุณาต่อสัตว์โลก พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้กราบทูล เรื่องนั้นแด่พระบรมศาสดา จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงนำเรื่องนั้น มาตรัสเล่าให้มหาชนได้รับฟังกัน แล้วทรงแนะนำให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้เห็นทุกข์ เห็นโทษของการไม่ให้ทาน ทำให้มหาชนรักในการสั่งสมบุญ และได้บรรลุธรรมาภิสมัยกันมากมายนับไม่ถ้วน จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นว่า ความตระหนี่น่ะเป็นภัยในวัฏฏะ ที่ส่งผลให้คนคนนั้น จากที่เคยเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ต้องไปรับทุกข์ทรมาน แสนสาหัสในอบาย ในอัตภาพของเปรตเป็นเวลายาวนานทีเดียว นี่ถ้าไม่ได้พระสารีบุตรช่วยเอาไว้ โอกาสที่จะต้องเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อน ก็ยาวนานออกไปอีก เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะ ชีวิตหลังความตาย เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ อีกทั้งต้องเตรียมตัวเอาไว้แต่เนิ่นๆ ถ้าก้าวพลาดนิดเดียว นั่นหมายถึงโอกาสที่จะต้องพลัดตกไปในอบายภูมิ ไปเสวยทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น ถ้าละโลกไปแล้ว หวังจะไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ ก็ต้องหมั่นสร้างบารมี ไปด้วยกำลังบุญในตัวของตัวเอง มันถึงจะภาคภูมิใจ ว่าเราสร้างวิมานด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครนำมาสร้างให้ หรือรอคอยการอุทิศส่วนกุศลให้ มันเสียศักดิ์ศรีนักสร้างบารมี ดังนั้น เมื่อได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะ ควรทุ่มเท สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เต็มกำลัง อย่างสุดความสามารถ วิมานของเราก็จะได้สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อบุญบารมีมาก เราก็จะได้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจาก ทุกข์โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐี คู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ